สวัสดีค่ะชาวธาตุดิน วันนี้เรามาดูกันนะคะว่า เขาในวันที่ไม่มีคุณเป็นอย่างไรนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่พฤษภกันและมังกรนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยเนาะโอเคเรามาเปิดไพ่พันตาก่อนนะคะ เป็น guideline นะ เปิด 5 ใบนะคะว่าดูซิคะว่าความสัมพันธ์ของ ชาวธาตุดินนะคะ คนนั้นเขาเป็นอย่างไรในวันที่ไม่มีชาวธาตุดินคะ เขาคนนั้นเป็นอย่างไรวันที่ไม่มีธาตุดิน ช่วย ใบแรกนะคะ หาเวลา หาเวลา โชคลาภ blessing good news memory ค่ะ มองว่าคนคนนี้นะคะ วันที่ไม่มีคุณนะ เขาไปขอพรค่ะ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เลยนะ เป็นพลังงานที่น่ารักนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีงานยุ่งแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะหาเวลาที่จะไป จริงๆคำว่าโชคลาภเนี่ย อาจจะมีส่วนที่ ไปทำเขาเรียกว่าอะไรคะ แบบ อยากมีโชคลาภไปขอพรให้ตัวเองมีโชคมีลาภอยากจะมีข่าวดีในชีวิตนะคะ ประมาณนี้เลย ดูเหมือนอาจจะกำลังต่อสู้กับชีวิตอยู่ แล้วก็ประมาณว่าต้องการที่จะมีเงินสักก้อนหนึ่งนะคะ เป็นอะไรที่ หวังรวยทางลัดนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่อยากจะสร้างครอบครัวนะ ในความรู้สึกของเรารู้สึกว่าเขา ยังมีความทรงจำเป็นความคิดถึง แล้วประมาณว่า อยากที่จะให้ชีวิตเนี่ยมีปาฏิหาริย์สักครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้ เราว่าเป็นอะไรที่เขาต้องการสร้างครอบครัว เหมือนเป็นการอยากจะเริ่มต้นมีเงินสักก้อนหนึ่งนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็นอันนี้คือเป็นส่วนลึกในใจเขา มีอารมณ์ฉุนเฉียวหน่อยนะคะ มีอารมณ์ฉุนเฉียว แล้วก็นี่ค่ะ มองว่าหากใครพูดถึงเรื่องคุณหรือ มีอะไรที่เกี่ยวกับคุณนะคะ เขาจะไม่ฟังนะ เขาจะเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรดี mood swing อะค่ะ เป็นคนอารมณ์แปรปรวน นะคะ หรือเป็นไปได้ด้วย ใบนี้นะคะ คือพยายามที่จะไม่ส่องคุณ ไม่ดูคุณนะ เพราะไม่งั้นเนี่ย จะโมโหหึงนะคะ แล้วเป็นบ่อยๆนะคะ เป็นบ่อยๆ จึงพยายามที่จะอาจจะ ไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรคะเขาก็เลยเหมือน พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอา เพราะว่าเขาอาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจเบื้องลึกนะคะนะ แต่ตอนนี้ถามว่าเขาเป็นยังไง เขาก็ยัง ดูแล้วเนี่ย คำว่าหาเวลาเนี่ย แปลว่าเขาอาจจะงานยุ่ง เพราะไม่งั้นการที่ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะคะ ไปขอพรไปอะไรแบบเนี้ย คงจะไม่ต้องหาเวลา แต่ตัวเขานะคะ น่าจะทำงานเนาะ ทำงานแล้วก็ ประมาณว่าพยายามที่จะไม่ส่องไม่ดูคุณ ไม่นึกถึงคุณอะไรเงี้ยค่ะนะคะ หลับตาปิดตาปิดหูเห็นไหมคะ เพราะบางทีอาจจะทำให้เขารู้สึกว่า มันเป็นความคิดถึงที่มันฟุ้งอยู่ข้างในอะนะคะ ทั้งความทรงจำที่ผุดขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ เหมือนพยายาม balance ตัวเองให้คงเส้นคงวา เป็นแบบนี้เลย ประมาณนี้ที่สัมผัสได้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่า ไพ่ Key of Love จะบอกอะไรนะคะ ว่าคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์นะของชาวธาตุดินตอนนี้นะคะ เขาเป็นอย่างไรในวันที่ไม่มีธาตุดินคะ คนคนนั้นของชาวธาตุดินเขาเป็นอย่างไรเอ่ย ห่างไกลใจจาง พวกคุณอยู่ห่างกันนะคะ อาจจะห่างหายกันไปเพราะระยะทางไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไพ่ใบนี้แนะนำด้วยนะว่า ประมาณว่า เขาเนี่ยก็ไม่อยากจะแยกกันอยู่ ความสัมพันธ์นี้ ไม่อยากให้แยกกันแบบนี้นะคะ แต่ด้วยมองว่ามันเป็นเรื่องที่สุดวิสัยเนาะ โอ้ วนกลับมา ข้อจำกัด คนชาวธาตุดินอาจจะคบคุยหรือเคยมีความสัมพันธ์อยู่กับคนที่ ขี้หึงขี้หวงนะ ดูเป็นคนเจ้าอารมณ์นิดนิดนิดนึงด้วยนะคะ นะ ขี้หวงคุณ คล้ายๆชอบบงการความสัมพันธ์ ชอบ control ชอบควบคุม แบบ อยากจะแบบว่าขังคุณเอาไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณว่าขี้หึงอะนะ เรามองว่าเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงคุณมากๆเลยนะคะ และเขาก็มีพลังงานที่อยากจะเดินทางมาหาคุณด้วยนะ โอเคเลยนะ ทีนี้ ทุกอย่างคือคำตอบนะคะ ใบนี้ใบเดียวคือคำตอบของ ทุกใบที่ออกมา คือคนคนนี้นะ ที่เขาไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่กับร่องกับรอยได้เวลา ส่องคุณดูคุณเนี่ย หรือว่าเวลามีใครพูดถึงคุณเนี่ย พอเขา รู้สึกว่าเขา ทำภารกิจไม่สำเร็จ เป็นภารกิจของชีวิต มองว่าคือการที่จะดูแลคุณ การที่จะได้อยู่เคียงข้างคุณ การที่จะได้มีข่าวดีมาบอกกับคุณ นะคะ การที่เขาจะได้ เนี่ยร่วมดีใจเฉลิมฉลองไปด้วยกัน เขาพยายามที่จะหาเวลานะคะ ตอนที่ขณะที่มีความสัมพันธ์ยังดีเนี่ย เราว่าเขาก็พยายามที่จะหาเวลาเดินทางมาหาคุณอยู่ตลอดนะ หรือพูดคุย ตลอดค่ะ เป็นความ เป็นความพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นะ แต่อาจจะด้วยเรื่องโชคชะตานะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโร่ขยายว่า เขาเป็นอย่างไรในวันที่ไม่มีคุณ แปลว่า วันนี้คือไม่มีแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเล่าเรื่องราวที่ผ่านมานะ บุพเพสันนิวาสนะคะ มีอุปสรรคมากมายแต่จะได้ลงเอยกัน เป็นเนื้อคู่กันสุดท้ายแล้วเขาจะกลับมาง้อนะคะ มีโอกาสมากๆเลยที่จะได้แต่งงานกัน เห็นไหมคะว่า ด้ายเส้นนี้นะคะ ยังผูกร้อยรัดนะคะ หัวใจทั้งสองดวงนะ ถึงจะอยู่ไกลกันห่างกันนะคะ ก็ ไม่อาจกั้น ต้องพูดว่าแบบนี้ เพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วเนี่ย ปลายของเส้นด้ายเนี่ย ก็ยังเป็นหัวใจของคุณทั้งสองดวงนะคะ คำสาบานค่ะ คุณกับเขานะคะ อาจจะมีพันธสัญญา มีคำสัญญา มีคำสาบานด้วยกันนะคะ ว่าจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน จะอยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ จิตวิญญาณก็ได้ ก็ต้องอ่านแบบนี้ถ้าคำนี้ขึ้นมานะคะ มาโอเคนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ทาโร่กันต่อ ขยายหน่อยว่าชาวธาตุดินนะคะ กับคนที่มีประเด็นนะ เขาเป็นอย่างไรในวันที่ไม่มีคุณนะคะ ชาวธาตุดิน นะคะ วันนี้ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ พี่หมี ขอไพ่นะคะ พลังงานไพ่นะ บอกหน่อยว่า คนในความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดินนะ พฤษภกันและมังกรนะคะ คนคนนั้นเขาเป็นอย่างไรคะ ในวันที่ไม่มีธาตุดิน เป็นอย่างไร โอ้โย อันนี้กระเด็นออกมา อุ้ย เดี๋ยว 10 ดาบ โห เฮิร์ตหนักเลยค่ะ แบบเวลาพระอาทิตย์ตกดินนะ มองว่าคนคนนี้นะคะ เขาเรียกว่า เหมือนแบบ ดาบลงหลังอะ น่าจะมีอาการที่ตอนเช้าทำงาน แล้วพอตกกลางคืนก็จะเป็น feel ที่มันดิ่ง down deep อะมัน deep อะเข้าใจความรู้สึกเขาเลยนะ โอ้โห เขาคนนี้ของชาวธาตุดินนะคะ นอนไม่หลับด้วยนะ เจ็บปวดขั้นสุดนะคะ 10 ดาบเนี่ย คุณชาวธาตุดินคุณลองคิดว่าถ้ามีดาบมาปักที่หลังสักเล่มหนึ่งนะคะ แต่เขาคือ10เล่มอะนะ แล้วนอนไม่หลับด้วยมีภาวะนอนไม่หลับค่ะ เจ็บปวดโห ให้ดาบ8ดาบ 10 9 8 เรารู้สึกว่า คุณบล็อกเขาด้วยเหรอ เขามองไม่เห็นอะไรคุณเลยใช่ไหมคะคุณปิดกั้นน่ะ มันเหมือนเป็นการปิดกั้น เขามองไม่เห็นอะไรคุณ เขาขยับตัวไปไหนไม่ได้ เดินทางก็ไม่ได้ มองเห็นคุณก็ไม่ได้ เป็นเหมือนเขาโดนแบบ เขาเรียกอะไรคะ เป็นวิบากที่เขาจะต้องรับในส่วนนี้เลยนะ ถ้าเป็นดาบลงมาขนาดนี้นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย5 ดาบ เอ้ย 7 ดาบขออภัยค่ะ 10 9 8 7 เดี๋ยวนะคะ ชาวธาตุดิน คนคนนี้แอบส่องคุณนะ แต่ส่องคุณก็ไม่เห็นนะคะ แล้วก็เนี่ยใช้แอคหลุมมาส่องนะ ถ้าไม่เห็นนะ ถ้าคุณบล็อกเขาอะนะคะ เอ นะคะ เดี๋ยวขอสับไพ่ใหม่ โอ้โห ชาวพฤษภกันและมังกรนะคะ ทำไมถึงได้แบบนะ พลังงานเขาอะนะคะ Knight of Swords คนดื้อนะคะ คนส่อง พลังงานดาบขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเช็คก่อนนะว่า <laughs> ตำรับสำหรับนี้ทั้งหมดเป็นไพ่ดาบหรือเปล่า ทั้งความรู้สึกเขามัน เป็นอะไรที่ เขาไม่อาจที่จะสูญเสียคุณไปได้อะนะคะ พลังงานเขาเจ็บปวดมากเลยอะนะคะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ยดาบอีกแล้ว พวกคุณมีปากเสียงกัน ทะเลาะกันนะคะ ไม่แคร์กัน ไม่ง้อกัน อาจจะพูดจา ให้กันและกันเสียใจเป็นเรื่องของคำพูดค่ะ แล้วก็เลยหยุดนิ่งกันไป ความสัมพันธ์นะคะ พักกันไป หยุดกันไป เงียบกันไป เป็นอุปสรรคของความรักครั้งนี้ค่ะ เป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้น คนคนนี้แฮงแมนห้อยหัว เป็นไพ่ของคนที่ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะคะ พลังงานทำไมแบบ โอ้ยไพ่นี้พลิกออกมาตอนที่เราสับไพ่นะคะ1เหรียญ ยังดีที่เขายังมีความหวังเหมือนเป็นแบบความหวังกำลังใจอยู่นะคะเนี่ยชาวธาตุดินเนาะคนคนนี้รอคอยค่ะ รอคอยที่จะได้มา take action ไพ่นี้เป็นไพ่ของการเดินทางนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ของการรอคอยนะ รอมานานแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญ คนคนนี้กับคุณอาจจะมีอายุที่ไล่เลี่ยกันนะคะ แล้วคนคนนี้นะ มีความรัก ยังมีความรักที่มั่นคงต่อคุณอยู่นะคะ คนคนนี้รอเวลารอโอกาสที่จะได้เดินทางมาพบมาเจอคุณนะคะ ระหว่างที่อยู่ห่างกันเขาส่องคุณตลอดเลยนะคะ แล้วเขาเป็นยังไงอีก Polarisa ค่ะ เป็นไพ่พิเศษจริงๆก็เป็นPrincess นะคะ High Priestess ตัวคุณนะคะ มีเขาเรียกว่ามี จิตสัมผัสถึงเขาได้ไหม เพราะว่าเป็นราชินีพระจันทร์ คุณมีเซนส์อะ คุณเป็นคนมีเซนส์ คุณเป็นคนที่ลึกลับ เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ เป็นคนที่ โอ้โอ้โอ้ไพ่นี้ร่วงลงมา Page of Swords นะคะ คนคนนี้เขาอยากจะง้อคุณอยากจะ action เต็มที่แล้วอะค่ะเขาอยากที่จะ เหมือนแบบบุกตะลุยอะนะคะพร้อมฝ่าด่านทุก ทุกด่านอะนะคะThe Tower The Tower แต่ทำไม Tower เอ๊ะเมื่อกี้ถูกแล้วเนาะโอเคโอเคไม่ได้กลับหัวขออภัยค่ะ คนคนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับ ความเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างนะ คุณชาวธาตุดิน คนคนนี้นะคะ อ๋อนี่ไพ่ขอพรขึ้นมาจริงๆนะ The Star เขาไปขอพรทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสายมูนะคะมูเตลูขอให้ได้คุณเนี่ยคนที่หายไปเนี่ยนะคะ เจ้าหมีที่ อย่าหายไปตรงนี้เนาะขอให้ได้กลับคืนมาเป็นการขอพรอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะคะ ไพ่ หนึ่งเหรียญค่ะ อ๋อเขาไปขอพรเรื่องเงินด้วยนะเนี่ยนะไพ่ขอพรไพ่การเงิน คนคนนี้เขาต้องการ เงินอย่างมากนะคะ Five of Pentacles นะคะอาจจะมีภาวะของ การเงินนะคะการเงินมีปัญหานะคะหมุนเงินอาจจะไม่คล่องการเงินแย่นะคะอาจจะมีหนี้สินนะคะเขาไปขอพรให้เขาเนี่ยมีโชคใหญ่มี เขาเรียกว่าทรัพย์สินเพื่อที่จะเหมือนเอามา แบ่งเบาภาระในชีวิตนะคะประมาณนั้นเลยนะคะไพ่เดวิลค่ะ ไพ่เดวิลเนี่ยบอกได้ว่าเป็นเรื่องของวิบากกรรม นะเป็นเรื่องของวิบากกรรมต้องพูดอย่างนี้เพราะไม่มีไพ่คู่รักอะไรขึ้นมาไม่ใช่เรื่องชู้สาวแต่เป็นเรื่องของวิบากกรรมของตัวเขาเองนะคะ Page of Coin ก็เป็นPage of Pentacles ก็เป็นเหรียญอีกนะคะ คนคนนี้มีวิบากกรรมเรื่องการเงินนะคะ Three of Cup อ๋อเดี๋ยวนะคะขออภัย Four of Cup ค่ะ คนคนนี้นะคะ ไม่มีคุณแล้วเขาก็ไม่ได้มองใครนะคะเขาใช้เวลาไปกับการ ที่ทบทวนตัวเองค่ะเพราะตกอยู่ในตำแหน่งเดียวกับแฮงแมนเขาอยู่คนเดียวเหงาๆโสดๆจริงๆมีนะคนแอบชอบเขาอะแต่เขาไม่สนใจ เขาอยากจะวนกลับมาหาคุณเนี่ย3ถ้วยแต่จริงมีถ้วยหนึ่งอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะมีหมีตัวหนึ่งเนี่ยมีคนแอบชอบอยู่นะคะแต่เขาไม่สนคนคนนี้เป็นคนเลือกเยอะเลือกยากรักคนยากนะคะ The Emperor ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ take action อะไรด้วยนะ คนคนนี้จะไม่ทำอะไรจนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จ จนกว่าเขาจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ จนกว่าเขาจะมีเงิน เท่าที่เขาต้องการอะนะคะ คนคนนี้ เป็นคนดวงใหญ่ เป็นคนที่ มีภาวะผู้นำแล้ววางแผนอะไรไว้ต้องทำให้สำเร็จ เอาจริงเอาจังกับชีวิตนะคะ สองถ้วยรอการเดินทางค่ะนะคะ อย่างที่บอกคุณพบคนทางไกล เหมือนที่เราเปิดไพ่ดูครั้งแรกนะคะ คนคนนี้เฝ้ารอที่จะเดินทาง เฝ้ารอคอยการเดินทาง หกถ้วย เอาล่ะ หกถ้วยมายืนยันกับใบนี้นะคะ บุพเพสันนิวาสและ คนรักเก่านะคะ ในอดีตชาติ คนที่ตามมากันจนเจอ คนคนนี้ไม่สามารถที่จะถอดถอนใจออกจากคุณได้นะคะ เป็นการเดินทางอยากมาพบมาเจอกับคนที่รักนะคะ คนที่อยู่ห่างไกล คนที่มีความผูกพัน คนที่ สามารถสื่อสารกันทาง จิตวิญญาณได้ Justice ค่ะ การเปิดเผยความจริง นะคะ อาจจะมีพลังงานของชาว ลัคนาราศีตุลได้ด้วยนะคะ เดวิลพิจิกนะ ตุลมีนะคะ แล้วคนคนนี้นะ เขาอยากมาลงหลักปักฐานกับคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องเอกสารอะไรด้วยนะเนี่ยที่ต้อง จัดการนะคะ Justice เป็นเรื่องของเอกสารความยุติธรรมนะคะ การเปิดเผยความจริง การที่ รู้แจ้งรู้ใจตัวเองนะคะ การที่ เขาเรียกว่า ความกระจ่างในใจนะคะ อ๋อ นี่ไง รู้แล้วเหตุผลที่เขา ไปขอพร เหตุผลที่ เขาทำงานหนัก เหตุผลที่ ต้องการเคลียร์เรื่องหนี้สินปัญหาทุกอย่างให้จบสิ้น เหตุผลที่รอคอยและไม่สนใจคนอื่น คือใบนี้ค่ะ ใบนี้เป็นการเอกสารนะจดทะเบียนสมรสก็ได้ด้วยนะคะ คนคนนี้เขาอยากเดินทางมาหาคุณนะ คนรักเก่า คนรักในอดีตชาติ คนที่เคยคบหากันนะคะ คนคนนี้เขาอยากมาแต่งงานกับคุณ จดทะเบียนกับคุณ ให้ถูกต้องตามประเพณี อ๋อ มีแต่ไพ่เฝ้ารอทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย คนคนนี้เขารอคุณมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร เขารอคุณค่ะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะ แต่ว่าคนคนนี้เนี่ย ไพ่สามไม้เท้าตกที่ Emperor เขาอยากไม่ว่าเขาอยากจะสื่อสารแค่ไหนก็เถอะแต่เขาจะไม่ทำ จนกว่าเขาจะสำเร็จคุณเห็น The Sun ตรงนี้ไหมคะ จนกว่าเขาจะได้รับความสำเร็จเขาถึงจะติดต่อคุณมาจะเดินทางมาเมื่อสำเร็จเท่านั้นนี่ไง การเริ่มต้นใหม่1ไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ2 3 1ชีวิตเขาตอนนี้เหมือนอยู่ใน กระบวนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเป็น process อะนะคะเพราะว่าตั้งแต่ไพ่เนี่ยมันเรียงกันไปเลยอะนะคะ ทีนี้คนคนนี้มีโอกาสแน่นอนที่จะได้เริ่มต้นใหม่ เป็นคิงดาบนะคะ อาจจะมีพลังงานพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะคุณอาจจะคบกับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือตัวคุณเองที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะโอเคเป็นคู่กันคิงกับควีนออกมาคู่กันเลยนะคะคุณทั้งคู่เป็นคนที่จิตใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงค่ะเป็นคนที่มุมานะบากบั่นไม่ย่อท้อต่อความอุปสรรคอะไม่ย่อท้อเลยทั้งปวงนะคะ ไพ่ Seven of Swords Seven of Wands ขออภัยค่ะเป็นไพ่7ไม้เท้าไพ่แห่งการอดทนต่อสู้ฟันฝ่าบากบั่นพยายาม โหคนคนนี้ได้รับ บททดสอบที่หนักหน่วงเหมือนกันนะคะเนี่ยSix of Wands ค่ะ เขาจะได้รับชัยชนะค่ะคนคนนี้นะคะทันทีที่เขาได้รับชัยชนะจากการต่อสู้ที่ผ่านมาเขาจะเดินทางมาหาคุณ นะคะ บอกเลยคนคนนี้ไพ่ใต้สำรับตอนนี้นะคะสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ก็คือ เขาเนี่ย อาจจะมีเรื่องงานที่เป็นปัญหารอบด้านเลย คนคนนี้นะคะบอกเลยว่าที่ที่เขาอยู่เนี่ยเขารู้สึกอยากจะ move on ค่ะเป็นอารมณ์ที่เขา ทำไปเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จแล้วได้เดินทางนะคะ คนคนนี้กำลังต่อสู้นะคะเนี่ยกำลังเขาเรียกว่า ฟันฝ่าอุปสรรคอยู่นะคะเนี่ยเห็นไหมว่าโดนปิดตาแต่เสืออยู่ตรงนี้ พลังงานแบบไพ่น่ารักนะคะแต่ <laughs> พลังงานแต่ละใบที่เปิดมาคือแบบ พลังงานของคนของชาวธาตุดิน ถ้าเป็นตัวเราเองนะคะเราก็จะไปขอพรถ้าเจออุปสรรคขนาดเนี้ยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ขอเป็นภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหน่อยเถอะเพราะว่าบางทีมันก็นะคะยิ่งห่างไกลกับคนรักอีกด้วยนะคะ แล้วยังไงต่อ The High Priestess อยู่นี่ค่ะ คุณคนนี้นะคะอาจจะมีการซุ่มทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะเป็นการที่เขาเนี่ยอยากที่จะ เขาเรียกว่า เคลียร์ปัญหาของตัวเองอย่างเงียบๆคุณอาจจะไม่ได้เห็นเขาในโซเชียลอาจจะไม่ได้เห็นเขาอัปเดตอะไรไม่ได้เห็นเขามาส่องแต่บอกเลยนะคะว่าคนคนนี้ยังสนใจแบบมากๆเลยนะคะแล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Page of Cups ไพ่การง้อค่ะไพ่การง้องอนไพ่การขอคืนดีไพ่ The Moon ค่ะไพ่ The Moon นี่ใต้สำรับนะคะคุณกับเขามีจิตวิญญาณสื่อถึงกันได้กลางค่ำกลางคืนคุณรู้ใช่ไหมว่าเขาบอกขอโทษคุณคุณรู้ใช่ไหมว่าเขาง้อคุณผ่าน โทรจิตอะนะคะ มันเป็นการที่เนี่ยคุณสื่อสารกันได้อะคุณพูดคุยสื่อสารส่งความรักความห่วงหาให้กันผ่านความระลึกนึกถึงอะเนี่ยไพ่ลองจาก The Moon เป็น The Sun ค่ะ พวกคุณมีโอกาสเลยนะ หลังจากที่คนคนนี้ผ่านอุปสรรคไปได้นะคะ เขาและคุณนะ เนี่ยค่ะลอยตัวเลยค่ะ จะไม่มีอุปสรรคอะไรอีกแล้วนะ วิ่งในทุ่งทานตะวันเลยนะคะ Judgment ค่ะ เทวดาเป่าแตรนะคะ เป็นไพ่ของการตื่นรู้ ไพ่ของคุณทั้งคู่มีภารกิจร่วมกันนะคะ ที่จะเป็นแสงสว่าง คุณอาจจะต้องมีเบบีด้วยกัน หรืออาจจะต้องส่งทอดเนี่ยเขาเรียกว่าถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยค่ะ ให้หมีตัวอื่นๆเขาเรียกว่าให้ องค์ความรู้กับ คนหมู่มากนะคะ ให้ The World ค่ะ คนไกล คุณทั้งคู่นะคะ จะได้เดินทางนะคะ ไปทั่วโลกเลย อยากไปไหนคุณเราว่ามันเป็นภารกิจของพวกคุณนะ เนี่ย Six of Swords คุณมีโอกาสมาก มีเกณฑ์เลยที่คนคนนี้นะคะ หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จนะ พวกคุณนะคะ จะได้ไปเคียงคู่กัน มีการแต่งงานเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ ตัวชาวธาตุดินนะคะ อาจจะต้องย้ายที่อยู่ ย้าย บ้านไปอยู่กับคนรักของคุณเนี่ย นะคะ ใช่เลย นะคะ ไพ่ของเขาเป็นไพ่ที่แบบ ถ้าเขาผ่านได้นะ ต้องบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่จะสามารถทำลายคนคนนี้ได้อีกแล้วนะคะ เหมือนจักรวาลกำลังทดสอบจิตใจเขาอะนะคะ ขอไพ่ Angel นะคะ บอกหน่อยนะว่า เขาเป็นอย่างไรคะ คนในความสัมพันธ์ของชาวธาตุดิน วันที่ไม่มีธาตุดิน อุ้ยใบนี้พลิกออกมา Calling in your soulmate เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขา คำอธิษฐานของเขาได้รับการตอบรับแล้ว เขาอาจจะเป็น คือไปขอพรอะหนึ่งเลยเรื่องการเงิน พอเป้าประสงค์เขาคือการที่จะมี ทรัพย์สินเพื่อที่จะมาเดินทางมาหาคุณนั่นแหละ นี่คือเป็นการที่เขาไปขอร้องต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขึ้นมาย้ำแบบหลายครั้งมากๆเลยอะค่ะ Trust ค่ะ Angel บอกว่าให้คุณเชื่อมั่นนะคะ สถานการณ์นี้กำลังเรียกร้องให้คุณมีศรัทธา นี่แหละนะคะ สุดท้ายปลายทางของคุณและเขา ก็จบด้วยการแต่งงาน เพราะเขาหมายมั่นปั้นมือคุณไว้แล้วนะไพ่ใต้สำรับ you deserve love ค่ะ Finance and career เห็นไหมนะคะ คุณคู่ควรที่จะรัก แต่คุณไม่ได้ทำวิบากแบบนี้มากับเขา คุณก็ อยู่ในที่ของคุณนะคะ ทีนี้เนี่ย การเงินและอาชีพกำลังเป็นปัญหาของความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวเขานะคะ อันนี้ very soon ตัวเขานะคะ ต้องไปทำตัวเองให้มั่นคง ให้มีรากฐานที่มั่นคง ให้คู่ควรเพราะอะไร เพราะคุณคู่ควรที่จะรัก คุณเป็นที่รัก เห็นไหมคะ นางฟ้าง้างศรแล้ว นะคะ ให้คุณเชื่อมั่นนะคะ คุณกับเขาได้ลงเอยกันแน่นอน แต่ตอนนี้เป็นภารกิจของเขานะ ที่จะต้อง สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ very soon ค่ะ ฮันนีมูนค่ะ โอ้ แปลว่าคุณผ่านช่วง separation แล้วนะเนี่ย ตอนนี้ใกล้แล้ว พวกคุณ ชาวธาตุดินใกล้เวลาที่จะได้ reunion แล้วนะคะ เพราะว่าขึ้น very soon มานะ very soon ตัดสินใจให้ชัดเจน เพราะสิ่งนั้นกำลังจะมาหาคุณในเร็วๆนี้ very soon passion ค่ะ ความหลงไหล ปล่อยให้หัวใจและจิตวิญญาณ โอบกอดร้องเพลงด้วยความยินดีนะคะ แล้วยังไงต่อคะ very soon ขอ very soon very soon ขอขยายอีกใบหนึ่งก็แล้วกัน โอเค ตอนนี้ไพ่บอกว่าให้ love yourself first นะคะ รักตัวเองดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ การเคารพตัวเองทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น อีกนัยหนึ่งไพ่จะบอกว่าให้คุณเตรียมตัวนะคะ เพราะว่ามันใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะ คนคนนี้เขาอยากจะมาที่แนบนิดคลั่งไคล้สนิทเสน่หากับคุณ ให้คุณเนี่ย เตรียมตัวขัดผิวทำผมมาร์กอะไรให้แบบ ให้ฉ่ำนะคะ ต้องพูดคำนี้นะคะ เพราะว่าใกล้มากๆเลยนะคะ ขอถาม Divine Answer ว่า very soon เมื่อไหร่คะ ขอขยาย very soon หน่อย very soon ให้ธาตุดินหน่อยค่ะ Angel อีกนานไหมคะ very soon ชุบ อะไรเอ่ย Meditation bring answer นางฟ้าบอกว่าให้คุณทำสมาธินะ แล้วคุณจะพบคำตอบ It's up to you อะไรเอ่ย ไพ่ใบนี้ you are ready คุณพร้อมแล้ว ประมาณว่าจะนั่งสมาธิหรือไม่นั่งก็แล้วแต่ อันนี้แม่หมออ่านแบบให้เข้าใจง่ายเลยแล้วกันนะคะ แต่ไพ่บอกว่าคุณน่ะพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้เขาว่า very soon น่ะน่าจะรอแต่ทางนั้นแหละนะคะ แต่ว่านั่งสมาธิก็ดีนะคะ เรามองว่านั่งสมาธิก็ดีนะคะ นะ ขออีกใบหนึ่งก็แล้วกัน abundance ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความแบบร่ำรวยอะนะคะ ความร่ำรวย abundance โอเค เพราะว่าไพ่อาจจะบอกว่าตอนนี้แหละคุณพร้อมแล้ว คำว่า very soon แปลว่าฝั่งทางชาวธาตุดินน่ะนะ พร้อมแล้วนะคะ ก็เหลือน่าจะเป็นฝั่งที่คนรักของคุณนะคะ คนคนนั้นน่าจะเตรียมความพร้อมอยู่เช่นกันนะคะ ก็จะมีเรื่องงานกับเรื่องเงินแหละที่ต้องจัดการนะคะ ชาวธาตุดินตรงนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าคู่ของคุณกับคุณเนี่ย ตอนนี้ very soon หรือว่ายังอยู่ในช่วงกระบวนการไหนของเขาเรียกว่าของเวลาของจักรวาลนะคะ เวลาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ คุณก็สามารถที่จะแอดมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ แล้วก็ คุณไม่ต้องรอคำทำนายนานนะคะ ไม่ต้องรอคิว เราก็ ดูให้คุณนะคะ เป็นคำทำนายแบบนี้ภายใน1ชั่วโมงเลย รับคำทำนายอย่างรวดเร็วนะคะ โอเค ชาวธาตุดิน ขอบคุณมากนะคะ ขอให้คุณได้ reunion กับคนรักของคุณเร็วๆเนาะ แล้วก็เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะไพ่ขึ้นมาแบบนี้แล้วคือชัวร์มากๆเลยนะคะ ก็ต้องอยู่ที่จริงๆอยู่ที่ดวงชะตาของแต่ละคนด้วยเนาะ บางคนอาจจะแต่งงานแล้วมีคู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของชาวธาตุดินบาง generation นะคะ ถ้าเป็นแบบเด็กๆน้อยๆที่มาดูหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ แล้วยังไงขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมเนาะ you are ready ขอบคุณนะชาวธาตุดิน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย